น้อง ยี่สิบเอ็ด วันท้องอืดท้องป่องมากค่ะ เบบีโดยเฉพาะแบบ สี่ถึงหก เดือนแรกท้องอืดเป็นอะไรที่เจอได้บ่อยมากเลย จาก สี่ถึงหก เดือนไปแล้วอะค่ะ อาการท้องอืดก็จะค่อยๆดีขึ้นทุเลาลงเนาะ เด็กท้องอืดเนี่ยทั่วไปแล้วคือมันเกิดจากการที่ลำไส้เนี่ยก็ยังทำงานได้ไม่ดี การย่อยอะไรก็ยังได้ไม่ดีเท่าเหมือนกันกับผู้ใหญ่เรา แล้วก็โดยธรรมชาติของเด็กเองก็ชอบร้องไห้ เวลาร้องลมเข้าท้องท้องก็อืดได้ กินนมและนมไหลแรงเร็ว ไม่ว่าจะเป็นนมเต้าหรือว่านมขวดเนี่ยค่ะ นมไหลแรงเร็วอาจจะเผลอกลืนลมเข้าไป ก็จะทำให้น้องหาท้องอืดได้สมมติว่าลูกท้องอืดดูแลลูกอย่างไรมหาหิงอ้าวนะคะน้องวิทยาศรมนะคะน้องมหาหิงไปนะคะ
มหาหิงค์หลากหลายรูปแบบมากๆเลย
เป็นลูกกลิ้งแบบนี้หรือว่าจะเป็นน้องตัวเจลแบบนี้ก็ได้นะคะคุณแม่ขานะคะแต่ว่ามหาหิงแม่ก็รู้อยู่แล้วอู้ยเป็นยาสามัญนะคะประจำตัวเบบีทารกแรกเกิดนะคะเราจะต้องมีมหาหิงติดบ้านไว้อุ่นใจ ลูกท้องอืดเมื่อไหร่หยิบจับทานนะคะขับลมน้องได้ดีขึ้นลดอาการท้องอืดของน้องได้ดีขึ้นแต่ว่าจะใช้เป็นตัวนี้เหมือนกันกับเราก็ได้นะคะเนาะเวลาทาก็คือทาที่ท้องน้องนะคะเนาะเออนะคะแล้วก็ดูแลนวดท้องให้ลูกได้นะคะเวลาที่เราจะนวดท้องให้ลูกเนี่ย ให้เว้นว่างจากการที่แบบน้องกินนมผ่านไปแล้วประมาณ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงเพื่อป้องกันไม่ให้ลูกอ้วกลูกแหวะเนาะจะเป็นท่า I love you ก็ได้ I love you เนาะอ่ะท้องท้องของขวาล่างขึ้นท้องขวาบน <laughs> เคิร์ฟโค้งตามสะดือแล้วท้องซ้ายบนลงท้องซ้ายล่างอายุคว่ำยูคว่ำยูคว่ำปูไต่ปูไต่ปูไต่แบบนี้ได้หมดเลยทำท่าเข่าชิดพุงทำท่าปั่นจักรยานในอากาศเหล่านี้นะคะจะช่วยทุเลานะคะอาการท้องอืดลูกนะคะได้มหาหิงมีติดบ้านไว้อุ่นใจได้ใช้แน่นอนนะคะจะใช้เป็นวิทยาศรมเหมือนกันกับเราก็ได้โอเคไหมเอ่ยนะคะเนาะส่วนอื่นๆหรอในเรื่องของการจับเรือเก่งๆเนาะกินนมอ่ะกินไปจับเรือไปเป็นช่วงๆที่บ้านอืดบ่อยมากใช่ใช่คือเด็กอ่ะกับอาการท้องอืดนะคะเป็นอะไรที่สามารถที่จะเจอได้อยู่แล้วนะคะคุณแม่ขาโดยเฉพาะแบบเด็กที่อายุน้อยกว่าแบบ สี่ถึงหก เดือนลงมาแต่พออายุมากกว่า สี่ถึงหก เดือนขึ้นไปอาการท้องอืดจะทุเลาแต่ว่าก็ยังสามารถที่จะเจอได้เจอได้ไปจนแบบลูกหนึ่งปีเลยดังนั้นมหาหิงมีติดบ้านไว้อุ่นใจได้ใช้แน่นอน